สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยอีซูซุพิษณุโลกนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็จะพามาดูรถตัว All New สองพันยี่สิบสอง เป็นตัว Cab LDA นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมแต่งซิ่งนะคะ เราไปดูรถกันเลยค่ะ ส่วนแรกเลยที่มองได้ชัดเจนนะคะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้าง มันก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ มันจะไล่สีเป็น two-tone นะคะ เขี้ยวจะสั้นลงจากตัวเดิมนะคะ ตัวนี้พร้อมลาย Kevlar มาในช่องกระจังด้านในด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามค่ะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เราจะแต่งแม็กเป็นตัว ที อี สามสิบเจ็ด ยาง สองห้าห้าห้าศูนย์ ขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้แต่งทรงแนวเขาเรียกว่าทรงยีราฟนะคะ ตัวนี้นะคะ ภายในนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงความออปชันตัวเป็นอ่า multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีจอมีกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ระบบแอร์เป็น manual นะคะ ตัวนี้นะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือจะเป็นลายเบาะนะคะ ตัวนี้ทรงเบาะก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ลายเบาะจะเปลี่ยนเป็นลายใหม่ สวยงามดูอ่าหรูหราดูไฮโซนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เหมือนเดิม รมดำนะคะ ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะดูดุดันดูสวยหรูมากขึ้นนะคะ พร้อมกันชนท้ายเหมือนเดิมค่ะ มีกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็แต่งพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปุ๋ยจะมารีวิวอารุ่นอื่นให้อีกนะคะ วันนี้ไปวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ